สวัสดีครับ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์ รายการ German Masters 2024 ณ เทมโปโดม เมืองเบอร์ลิน ประเทศเยอรมัน แชมป์เก่าปี 2023 อาลีคาร์เตอร์ เอาชนะทอมฟอร์ด 10-3 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม โรเบิร์ต มิลกิน เงินรางวัลแชมป์ 80,000 ปอนด์ รองแชมป์ 35,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์ ผลแข่งวันที่ 30 มกราคม 2567 รอบ 64 คนใช้ระบบ 5 ใน 9 เฟรม อาลีคาร์เตอร์เอาชนะเผิงอี้สง 5-1 เฟรม อาลีคาร์เตอร์ผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างปางจุนสือกับเฮดอนพินเฮ ปางจุนสือเอาชนะเฮดอนพินเฮ 5-1 เฟรม ปางจุนสือผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับอาลีคาร์เตอร์ โจเหย่หลงเอาชนะเทียนเพียงเฟย 5-0 เฟรม โจเหย่หลงผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับจอห์นฮิกกินส์ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh เอาชนะชางอันดา 5-4 เฟรม เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh ผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับเจมี่คลาร์ก หยวนซี่จุนเอาชนะแอรอนฮิล 5-1 เฟรม หยวนซี่จุนผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างแอนดริวพาเกตกับคริสเวกิน ตีเจียฮุยเอาชนะมาร์คจอยส์ 5-1 เฟรม ตีเจียฮุยผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างอัลฟี่เดวิสกับมาโกฟู นิวโรบสันเอาชนะจิมมี่โรบสัน 5-0 เฟรม นิวโรบสันผ่านเข้ารอบ 32 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างโจเพอร์รี่กับซิงซี่ฮาว แจ็คชัวตี้เอาชนะอเล็กซานเดอร์อูเซนเบเชอร์ 5-2 เฟรม แจ็คชัวตี้ผ่านเข้ารอบ 32 คนไปพบกับเอเลสเลเซอร์ เออร์เกอร์เฉียงเอาชนะมาร์คเจวิลเลียมส์ 5-1 เฟรม เออร์เกอร์เฉียงผ่านเข้ารอบ 32 คนไปพบกับแซมไคกี้ ชือสีเอาชนะแอนดิวแฮกกินสัน 5-2 เฟรม ชือสีผ่านเข้ารอบ 32 คนไปพบกับแกรนดอต จัดทำเอาชนะแมทธิวสตีเวน 5-3 เฟรม จัดทำผ่านเข้ารอบ 32 คนไปพบกับแมทธิวเซล โรเบิร์ตมิลกินส์เอาชนะล็อบบี้วิลเลียมส์5-2 เฟรม โรเบิร์ตมิลกินส์ผ่านเข้ารอบ32 คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างไรอันเดย์กับโอลิเวอร์บาว ไรอันเดย์เอาชนะโอลิเวอร์บาว5-3 เฟรม ไรอันเดย์ผ่านเข้ารอบ32 คนไปพบกับโรเบิร์ตมิลกินส์ แอนดิวพาเกตเอาชนะคริสเวกิน5-3 เฟรม แอนดิวพาเกตผ่านเข้ารอบ32 คนไปพบกับหยวนซิจุน มาร์คอาเลนเอาชนะหลุยส์ฮิสโคต5-2 เฟรม มาร์คอาเลนผ่านเข้ารอบ32 คนไปพบกับโจโอคอนเนอร์ จูเลียนเลเคิร์กเอาชนะเคนโดฮาตี้5-3 เฟรม จูเลียนเลเคิร์กผ่านเข้ารอบ32 คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างเดวิดกิลเบิร์ตกับจอร์แดนบาว จอร์แดนบาวเอาชนะเดวิดกิลเบิร์ต5-2 เฟรม จอร์แดนบาวผ่านเข้ารอบ32 คนไปพบกับจูเลียนเลเคิร์ก อัลฟี่เดวิสเอาชนะมาร์โกฟู5-1 เฟรม อัลฟี่เดวิสผ่านเข้ารอบ32 คนไปพบกับสีเจียฮุย โจเพอร์รี่เอาชนะซิงซี่ฮาว5-1 เฟรม โจเพอร์รี่ผ่านเข้ารอบ32 คนไปพบกับนิวโรบสัน และปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 142 แต้ม จอร์แดนบาวในนัดที่เอาชนะหลงเจ๋อฮวง 5-4 เฟรมรอบ 128 คน แซมไคกี้ในนัดที่เอาชนะเลียมพูเลน 5-2 เฟรมรอบ 64 คน ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ32 คนรับเงินรางวัล 4,500 ปอนด์หรือประมาณ 193,500 บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ 64 คนรับเงินรางวัล 3,000 ปอนด์หรือประมาณ 129,000 บาท ไฮไลท์วันที่ 31 มกราคม 2567 รอบ 32 คน เวลาตี 2 เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh พบเจมี่คลาร์ก ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน 3 ครั้ง เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh ชนะ 2 ครั้ง เจมี่คลาร์กชนะ 1 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ English Open 2021 รอบ 32 คน เจมี่คลาร์กชนะ 4-1 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh ลงแข่ง 31 นัด ชนะ 17 แพ้ 12 เสมอ 2 ครั้ง เจมี่คลาร์กลงแข่ง 24 นัด ชนะ 13 แพ้ 11 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมาแล้ว เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh มีสถิติในการเจอกันที่ดีกว่า ส่วนผลงานในรอบปีที่ผ่านมาสูสีกันทั้งคู่ พร้อมที่จะชนะและแพ้ได้เสมอ ถ้าใครรักษามาตรฐานในการแทงได้ดีกว่า และมีความผิดพลาดน้อยที่สุดคนนั้นมีสิทธิชนะ ตั้งแต่รอบ 64 คนจะแบ่งเป็น2สาย สายบนกับสายล่าง สายบนรอบ32 คน อาลีคาร์เตอร์พบผางจุนสือ แจ็คชัวตี้พบอเล็กซานเดอร์อูเซนเบเชอร์ โดย2คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 16 คน แซมไคกี้พบเหอกัวเฉียง แซมดอทพบชูสี โดย2คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 16 คน มาร์คอาเลนพบโจโอคอนเนอร์ จอห์นฮิกกินส์พบโจอยู่หลง โดย2คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 16 คน เจมี่คลาร์กพบ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh แมทธิวเซลพบจัดทัม โดย2คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 16 คน สายล่างจูเลียนเลเคิร์กพบจอร์แดนบาว โรเบิร์ตมิลกินส์พบไรอันเดย์ โดยผู้ชนะ2คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 16 คน แอนดิวพาเกตพบหยวนซีจุน หลีเจียฮุยพบอัลฟี่เดวิส โดยผู้ชนะ2คู่นี้จะไปพบกันในรอบ 16 คน นิวโรบสันพบโจเพอร์รี่ โดยคู่นี้จะพบกันในรอบ32 คน ไอเลนวินสันพบเบนบูลัสตัน ริกกี้วอร์เดนพบเดวิดเดเล่ โดยผู้ชนะ2คู่นี้จะไปพบกันในรอบ32 คน เดลโกตงพบทอมฟอร์ด มาร์คเดวิสพบบาร์รี่ฮอว์กินส์ โดยผู้ชนะ2คู่นี้จะไปพบกันในรอบ32 คน เบนเมอร์เทนส์พบฟานเซงอี้ หลิวฮองยูพบอิสพิซิงชาดา โดยผู้ชนะ2คู่นี้จะไปพบกันในรอบ32 คน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ